สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีคุณครูทุกท่านและผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ มาครับ คราวนี้มันแนวโจทย์ปัญหาต่อครับถึงข้อที่67แล้วนะ เขาบอกว่ายังไงดี มีถังน้ำอยู่4/5มีน้ำอยู่มีน้ำแล้วก็มีถังน้ำ นะ เอาใหม่ พี่เก่งเบอร์ไปหน่อย มีถังน้ำแล้วก็มีน้ำอยู่4/5ของถังนะครับ แล้วก็ใช้ไป1/4ของที่มีอยู่อ่ะมาดูครับแล้วก็ให้ถัง มี x ลิตรเนาะ ใช่ไหมเต็มถังคือมี x ลิตร เพราะฉะนั้นมีน้ำอยู่เท่าไหร่ครับ มีน้ำอยู่ก็คือ4/5 x นะครับโอเคไหม ใช้ไปก็ต้องลบเนาะ ใช้ไป1/4ของที่มีอยู่ตัวนี้ต้องระวังนะ โจทย์เป็นคำว่า1/4ของที่มีอยู่เขาไม่ได้ใช้คำว่า1/4ของทั้งหมดหรือของถังนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีอยู่เท่าไหร่ครับ มีอยู่4/5 x เพราะฉะนั้นของที่มีอยู่ก็คือคูณ4/5 x ตรงนี้เตือนก่อนนะระวังให้ดีครับข้อนี้หลายคนพลาดนะ1/4 x อ่านโจทย์ไม่ดีนะนึกว่า1/4ของ ถังก็คือ1/4 x ไม่ใช่นะครับ นะ แล้วก็รั่วไป20ลิตรก็ต้องลบ20นะ โอเคไหม และยังเหลือน้ำอยู่น้องจำที่พี่เก่งบอกได้ไหมครับเป็นอยู่คือหมายถึงเครื่องหมายอะไร หมายถึงเครื่องหมายเท่ากับโอเคไหมครับ220ที่เหลือก็แก้สมการย้ายข้างครับตอนนี้ก็เป็น4/5 x ลบ ตัดได้1/5 x นะครับโอเคนะ220บวก20เนาะ โอเคไหมครับ20ไปลบย้ายไปบวกก็ได้240โอเคนะ ที่เหลือก็แก้สมการธรรมดาธรรมดาเลยครับ4/5 x ลบ1/5 x ก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้3/5 x เท่ากับ240โอเคนะ n x เดียวก็ตอบเท่าไหร่ครับ ก็ย้าย5ไปคูณย้าย3ไปหาร แล้วก็ตัดทอนครับ3 8 24ก็เป็น80คูณ5ได้400นั่นเองโอเคไหมครับ นะ เป็น x เท่ากับ400ครับ ตอบกอไก่หรือเปล่าใจเย็นๆ x เราเป็น400จริงครับ แต่นี่คือ400ลิตรเต็มถังคือ400ลิตร แต่เขาได้ถามเต็มถังไหม ไม่นะคนนี้มีช้อยดัก เดิมมีน้ำในถังกี่ลิตรครับเดิม โอเคไหมครับน้ำในถังตอนแรกเดิมเรามีเท่าไหร่ครับ4/5 x ทันไหม เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น4/5คูณอะไรครับ คูณ400เข้าใจไหม ก็เป็น80โอเคนะครับ80คูณ4ทันไหมเดิมก็เลยต้องมี320ลิตรนั่นเองโอเคไหม นะอันนี้ก็ถือว่า ไม่ยากแต่ว่าก็มีดักนิดนึงมีหลอกนิดนึง เห็นไหมครับ นะ เวลาทำโจทย์ปัญหาพวกนี้เราต้องรอบคอบต้องอ่านโจทย์ให้เคลียร์นะครับโอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสู้ๆกันนะครับน้องๆนะ ครับผม